โอเคครับ ต่อนะฮะ สำหรับตัว ครีเอตินีนนะฮะจากการย่อยสลายพวกโปรตีนนะครับ จากระบบทางเดินอาหารแล้วก็เป็น amino acid แล้วก็ที่ตับก็จะสร้างสารที่เป็นครีเอทีนเกิดขึ้นนะครับ เป็นครีเอทีนก็ไปสู่ กล้ามเนื้อแล้วกลายไปเป็นครีเอทีนฟอสเฟตเป็นพลังงานสะสมในกล้ามเนื้อของเรานะเมื่อเราใช้กล้ามเนื้อมันก็จะมีการ ใช้พลังงานจากครีเอทีนฟอสเฟตกลายเป็นครีเอตินีนออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ไปขับออกที่ไตนะครับโอเค อันนี้คือแหล่งที่มา การสังเคราะห์นะครับ มาดูในแง่ของ ความสำคัญทางคลินิกบ้างครับว่า ถ้าร่างกายเรามีความผิดปกติ อะไรได้บ้างที่ทำให้ปริมาณ ครีเอตินินในเลือดเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูจากกระบวนการทั้งหมด ของครีเอตินีนนะครับว่ามันเกิดขึ้นมาอย่างไร ตามปกติอันนี้คือเป็นรูปปกติที่ครีเอตินินเกิดขึ้น หาก มี ปริมาณครีเอตินินที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดได้จาก 2 กรณีคือ มีความผิดปกติที่ไตนั่นเอง คือไตไม่สามารถที่จะ กรอง waste product เหล่านี้ออกมาได้ ไตมีปัญหาเป็นโรคไตต่างๆ เป็น ไต เรื่องของ โรคไตต่างๆนั้นมีโรคมีภาวะมากมายนะฮะ อันนี้ผมขอพูดเป็นภาพรวมว่าเป็น renal situation ถ้าไตมีปัญหาการกรองมีปัญหา นะฮะการกรองมีปัญหา waste product ก็ต้องค้างอยู่ในกระแสเลือดคือขับออกได้น้อยนั่นเอง waste product หนึ่งในนั้นก็คือครีเอตินินนั่นเองนะฮะ ก็จะทำให้ปริมาณครีเอตินินในเลือดเราเพิ่มสูงขึ้นได้ อันนี้เป็น situation หลักๆ ที่เกิดขึ้นที่ทำให้ ครีเอตินินเพิ่มสูงในกระแสเลือด อีกกรณีหนึ่งคือเป็น post renal situation post renal คืออะไร post renal คือ part ที่เป็นเรื่องของปัสสาวะออกมาจากไตนั่นเอง นะเมื่อไตหากไตปกติแต่ post renal คือท่อไต ureter อะไรอย่างเงี้ย หรือกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะถือเป็นส่วนที่เป็น post renal คือเป็นส่วนที่มันเลยจากส่วนของไตมาแล้วนะฮะ ที่มีปัสสาวะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าส่วน post renal situation มีปัญหา เช่นสาเหตุหลักๆก็คือมี obstruction ท่อไตมีการอุดตัน อุดตันกระเพาะปัสสาวะมีการอุดตัน อุดตันเกิดจากอะไรได้บ้าง หลักๆก็เป็นเรื่องของนิ่วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือถ้ามีอะไรเป็นอุดตันทางเดินปัสสาวะก็เรียกเป็น post renal situation การขับออกของ waste product ก็มีปัญหาด้วยนะ waste product ต้องขับออกผ่านทางไต ถึงไตปกติแต่ว่ามีการอุดตันที่กระเพาะปัสสาวะหรือทางเดินปัสสาวะ waste product ก็ออกนอกร่างกายไม่ได้ นะครับก็ทำให้ waste มีการคั่งค้างในกระแสเลือดได้เช่นเดียวกันนะฮะนี่เป็น 2 สาเหตุหลักๆนะฮะเป็น renal situation กับ post renal situation ที่ทำให้ปริมาณ plasma creatinine เพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติในกระแสเลือด ตามปกติแล้วครีเอตินินพบได้ในกระแสเลือดไหมคำตอบคือพบได้ ก็จะมีค่าปกติของ plasma creatinine นะครับแต่มีไม่เยอะนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาค่าจะสูงขึ้นกว่าปกตินะครับ ในกรณีที่พลาสมาครีเอตินินต่ำกว่าปกติเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เกิดขึ้นได้จากอะไรได้บ้าง 1 คือภาวะขาดสารอาหาร กินอาหารน้อย กินโปรตีนน้อยนะครับซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วโปรตีนเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดกระบวนการ ไปสร้างครีเอตินฟอสเฟตในกล้ามเนื้อซึ่งครีเอตินฟอสเฟตก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดครีเอตินินนั่นเองนะครับ หรือถ้ามีกระบวนการเมตาบอลิซึมของโปรตีนลดลงคือเราทานโปรตีนตามปกติแต่กระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายมันมีปัญหา นะฮะเมตาบอลิซึมของโปรตีนลดลงก็ทำให้กระบวนการสร้างครีเอตินฟอสเฟตในกล้ามเนื้อลดลงด้วยนะฮะ ร่างกายเราก็จะอาจจะผอมลงกล้ามเนื้อน้อยลงมวลกล้ามเนื้อน้อยลงเมื่อมวลกล้ามเนื้อน้อยลงกว่าปกติ ปริมาณครีเอตินฟอสเฟตก็น้อยก็ทำให้การสร้างครีเอตินินที่เกิดขึ้นที่เป็น waste product ก็จะน้อยลงไปด้วย นะฮะอันนี้เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่ามีภาวะขาดสารอาหารเกิดขึ้น สำหรับแลบนะฮะในการวัดประเมินหาครีเอตินิน ในร่างกายของเรานะครับ ก็ ในอดีตที่ผ่านมานะฮะเขาใช้หลักการที่เรียกว่าเป็น Jaffe Method นะซึ่งค้นพบโดย นักวิจัยที่ชื่อว่า Jaffe นะครับเขาใช้ตัว Picric ion ในภาวะที่เป็น alkaline นะในการ ทำปฏิกิริยากับครีเอตินินให้ได้ product ที่ มีสีนะครับ แล้วก็วัดการดูดกลืนแสงของสีที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ชื่อเป็น Jaffe Method นะฮะ ซึ่ง Jaffe Reaction เนี้ย อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึง เนื่องจากว่าตัว Picric ion อาจจะไม่ได้จำเพาะอยู่กับ ไม่ได้ทำปฏิกิริยากับครีเอตินินอย่างเฉพาะเท่านั้นอาจจะมีสารอื่นใน ร่างกายเราที่เขาอาจจะเข้าไปจับได้ด้วยนะครับ เช่นในซีรั่มเนี่ยพวกโปรตีนกลูโคส ketone body ascorbate บิลิรูบินฮีโมโกลบิน F หรือสารต่างๆโมเลกุลในร่างกายเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปจับกับ picric ion ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นการนำ Jaffe Reaction ไปใช้ในการวิเคราะห์เนี่ยก็ต้องมีกระบวนการที่เรียกว่า minimize พวกสาร อื่นๆที่ไม่ใช่ครีเอตินินออกไปจาก สิ่งส่งตัวเราด้วยต้องมีขั้นตอนเหล่านั้นก่อนในการเตรียม sample นะครับ เทคนิคการวิเคราะห์ปริมาณครีเอตินีนนะฮะ บอกไปแล้วนะฮะเทคนิคแรกนะฮะเป็น chemical method ที่เรียกเป็น Jaffe reaction ที่เรียกเป็น chemical method เพราะเราใช้สารเคมีในการทำปฏิกิริยาแล้วก็วัด product ที่เกิดสี นะครับวัดใช้ spectrophotometry method chemical method ที่เราพูดถึงก็คือ Jaffe reaction ก็คือ picric ion นั่นเอง แต่ก็มีข้อจำกัดของเขานะครับ วิธีอื่นในปัจจุบันก็มีที่เรียกว่าเป็น enzymatic method ก็คือใช้ enzymes เอนไซม์เราใช้ประโยชน์ของเอนไซม์อยู่ใน reagent ของเราเพื่อไปทำปฏิกิริยากับครีเอตินีนในสิ่งส่งตรวจ เอนไซม์ที่ใช้ก็ปัจจุบันก็เป็น ชื่อว่า creatininase นะฮะ creatininase นะครับ เป็นเอนไซม์ที่เฉพาะต่อครีเอตินีน อันนี้จะมีเรื่องความจำเพาะมากขึ้นนะครับ Dry Chemistry System ก็เป็นเรื่องของการเป็นเรื่องของตัว แผ่น strip membrane อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มที่ใช้ในการตรวจ เช่นตรวจในปัสสาวะ เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของรูปปฏิกิริยาที่เป็น Jaffe reaction ครีเอตินีนซ้ายมือ ทำปฏิกิริยา กับ picric ion ในสภาวะที่เป็น alkaline นะก็คือ alkaline picrate นั่นเอง ได้ product ที่เกิดสีออกเป็นสีออกแดงๆส้มๆนะครับ แล้วก็วัด OD ของสารที่เกิดขึ้นนั่นเอง ยิ่งมี ความเข้มของสีมากขึ้น ก็สะท้อนว่ามีปริมาณของครีเอตินินในซีรั่ม มากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีสารที่เป็น non creatinine chromogen อื่นๆ ที่อาจจะมารบกวนได้ดังนั้นเราต้องมีกระบวนการที่จะต้อง ขจัดสารเหล่านั้นออกไปก่อน ก่อนที่จะมาทำปฏิกิริยากับ alkaline picrate นะครับ นี่คือวิธีของเจฟฟี่นะครับ วิธีการขจัดสารอื่นๆเนี่ยเขาเรียกว่าใช้วิธีที่เป็นตกตะกอนโปรตีนก่อนวิเคราะห์ คือตกตะกอนสารที่รบกวนออกไปให้หมดนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของโปรตีนด้วยนะครับ ก็ออกไปก่อนแล้วค่อยมาทำการวิเคราะห์นะครับ เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น Jaffe method แล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วมีการพัฒนา Jaffe method ที่เป็นแบบใหม่ที่ไม่ต้องตกตะกอนโปรตีนเขาเรียกเป็น Jaffe Kinetics นะครับ ก็คือมีการวัด ปฏิกิริยาของ alkaline picrate กับครีเอตินินในช่วงเวลาที่รวดเร็วนะฮะตั้งแต่ 20 วินาทีและ 80 วินาทีวัดที่ 2 เวลานี้ นะครับ วัดต่อเนื่องนะฮะวัดที่ 20 ตั้งทิ้งไว้ก่อน พอแล้วก็นับต่อไปถึง 80 แล้วก็ จด OD ครั้งที่ 2 คือจด OD 2 ครั้ง จด OD ที่เวลาที่ 20 วิกับ 80 วิ แล้วค่าความต่างของ OD นั้นมาคำนวณ เพื่อสะท้อนถึงปริมาณของครีเอตินินในซีรัมเพราะว่าอะไร เพราะสารรบกวนเนี่ยเขาทราบมาว่าสารรบกวนจะมี 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่ทำปฏิกิริยาได้ไว ไวกว่าครีเอตินีนคือต่ำกว่า 20 วิ และกลุ่มที่ทำปฏิกิริยาได้ช้ากว่าครีเอตินีนคือมากกว่า 80 วิ เขาจึง หาวิธีการไม่ต้องตกตะกอนโปรตีน ก็คือทำปฏิกิริยาไปแล้วก็วัด OD ในช่วงแค่ 20-80 วิ เพื่อสะท้อนถึงปริมาณของครีเอตินินแทนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายที่ได้กล่าวไปแล้วนะฮะ ต่อไปจาก Jaffe reaction หรือ Jaffe method ซึ่งเป็น chemical method เรามาดู enzymatic method บ้าง ดูตัวอย่างกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ ก็ใช้ enzyme creatininase ทำเพื่อไปจับอย่างเฉพาะต่อครีเอตินินเพื่อให้ได้ product มีการใช้เอนไซม์ตัวอื่นเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ มี reaction หลายๆ reaction จากเอนไซม์เพื่อสุดท้ายแล้วเราต้องการที่จะวัด OD ของสารที่เกิดขึ้น ซึ่งในสมการนี้ NADH เนี่ยเป็นสารที่เราจะวัด OD เพราะมันสามารถดูดซึมแสงได้ดีที่ 340 นาโนเมตรนะครับ เราจะวัดปริมาณของ NADH ที่ลดลง ยิ่ง NADH ลดลงมากเท่าไหร่ก็จะสะท้อนถึงปริมาณครีเอตินินในซีรั่มที่มากขึ้นนะครับ